พี่ฟ้าอยู่ไหนคะ
นี่ไงนี่
ไม่เห็นไม่เห็นที่ดูไอ้นี่หมอนข้าง
นี่ไง เฮ้ยอย่ามาแซว
ผีเสื้ออยู่ในท้องอยู่ไหม
บอกว่าอย่ามาแซวไง
วันนั้นมีคนถามว่าผีเสื้ออยู่ในท้องเหรอบอกไม่มีค่ะ
มีแต่เราขาว ล้อเล่นค่ะ วงราคาแค่499 บาท
อันนี้มีสบู่
มีไฮดี้มาริมาพี่ชม
เฉลยแล้วเหรอ
นี่มีหมอนข้าง เราเคยเก็บสะพายอยู่หรอ มีหมอนข้างไปด้วยนี่หมอนข้างสองตัว
เอา หมอนข้างไปด้วยเหรอ เขาให้หมอนข้างไปด้วยเหรอ
ให้ไปบนเวทีเลยหมอนข้างหนูสามารถร้องเพลงได้นะ ไม่มีหมอนข้างอะดิ
เอฟหมอนข้างพิมพ์5,000ครับ
ใครที่ CF 5,000 เท่ากับ 10เดี๋ยวให้ดูขาหมอนข้าง ดูเท้าหมอนข้าง อุ้ย 3,000 เท่ากับ 4 ขอบคุณนะคะคุณชาล็อตออสตินโอ้ย
เฮ้ย 3,000 เท่ากับ4มาแล้วคุณชาลอต
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ก็ได้ไง
เดี๋ยว5,000เท่ากับ5เท่ากับ10มาก่อนหรือ5,000 1ใบก่อนเดี๋ยวให้ดูหมอนข้าง
อ่ะ5,000 5,000 1ใบให้ดูเท้านิ้วโป้งขวา
โอ้โห
ของหมอนข้าง
ถ้าซื้อบัตร 3,000 2ใบ
อุ้ย
เราให้ไปเลย6,000
แม้ว่าเราจะตกเลขแต่เราก็พอคำนวณได้อยู่ หมอนข้างนุ่มไหมนุ่มค่ะนี่ เหลวเลย
เปื่อย
บางทีก็นุ่มบางทีก็แข็ง
อุ้ย
เฮ้ย